ครับ สวัสดีครับ อันนี้มา <laughs> ลองเปลี่ยนบรรยากาศครับ นานๆไม่ เด็กลองมากินไก่ เขาเรียกอะไร KFC เนาะ ตอนนี้อยู่ที่ BigC ครับ มอง BigC BigC อำเภอโนนสูงโคราชเองครับ อันนี้โปรโมชั่นอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก หกรายการนะครับ ถ้าผมเลือกวันพฤหัสจะมีเฉพาะวันพฤหัสนะครับ จะมีโปรแกรม แต่โปรแกรมเขาเรียก มีโปรโมชั่นลดนะครับ อันนี้ไม่รวมนะครับ อันนี้ซื้อเพิ่มต่างหากอีก 40 บาทนะครับ ก็จะมีนี่ครับ ไก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 พร้อมกับนักเก็ต เก็ตก็คือเนื้อไก่แล้วมาชุบแป้งทอดเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือขาไก่ก็ ชุบแป้งทอดแล้วก็มาใส่อะไร อะไรวิงวิงอะไรกัน ใส่ผงซาซาน่ะจะอะไร <laughs> เขาเรียกอะไรนะตากล้อง อะไรนะ วิงแซ่บ <laughs> โอ้เนี่ย 199 เฉพาะวันพฤหัส ช่วงนี้มีโปร มีหกอย่าง เดี๋ยวผมเลือกนี่มาเฉพาะวันพฤหัสนะครับ ก็นี่ก็เป็นธรรมดาครับ จะอยู่ที่ BigC อำเภอโนนสูงโคราชเองครับ ตอนนี้ประมาณ ใกล้ 1 ทุ่มแล้วครับ ดูความอร่อยครับเนี่ย <laughs> ก็ตกละชิ้นอะไรเนี่ย อันนี้ถ้าอันนี้ล้วนๆก็ตกชิ้นละ 18 บาทนะ ถ้าไม่รวมนี่นะ ผมลองคำนวณตกชิ้น 18 บาท แต่อันนี้เพิ่ม ก็ตกผมว่าอันนี้มันหกชิ้น 79 บาท ตกชิ้นละเท่าไหร่ ตกชิ้นละ 10 บาท ถ้ารวมละตี เพราะว่าตีประมาณ 12 บาท ประมาณทั้งหมดเนี่ย ตกทั้งหมดเนี่ย ตก มันคำนวณยากไม่แยกเนาะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ลองชิมความอร่อยนะครับ นี่เวลาจิ้มสูตรของผมครับ เอาสองอย่างผสมกัน มันจะอร่อยนะครับ ถ้าจิ้มอย่างเดียวไม่ค่อยอร่อย <laughs> รสปากผมนะครับ โทษทีครับ จิ้มผิด <laughs> อันนี้มันน้ำจิ้มเฉพาะ ลองดู <laughs> ขอโทษครับ รสชาติไงครับ เอามันคู่กันออกหวาน นี่ไปดูไก่ วิงแซ่บ แต่ผมคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบกินหนัง ว่าให้ตากล้องกินครับ ผมก็กินแต่เนื้อครับ ครับ ตอนนี้ก็ ดูกระบวนการกินนะ ไก่ครับ ผสมสองอย่าง <laughs> ของแท้ครับ ก็ครับ รู้สึกมาหา ก็ถูกครับ ลดราคาวันเฉพาะพฤหัสนะครับ กลางวันครับ สวัสดีครับ เอาให้เพื่อนสูงวันที่ 11 กันยา 68 ครับ 11 กันยา 68 เกิดวันเกือบทุ่มครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ